มาพี่น้องมาช่วยในการ เคลื่อนย้ายต้นกล้าข้าวหอมมะลิค่ะเป็นการทำนาปีค่ะ มาชมด้วยกันเลยนะคะว่าเราจะเคลื่อนย้ายต้นกล้าแบบใดเป็นว่าก็เป็นการเคลื่อนย้ายต้นกล้าข้าวหอมมะลิค่ะ มาชมด้วยกันเลยนะคะ ก็จะทำการ เคลื่อนย้ายนะคะ แบบบ้านๆเรานะคะ แบบโบราณเลยนะคะ ก็จะทำการเคลื่อนย้ายโดยการ ดูแลต้นกล้าข้าวนะคะ ก็จะต้องสวมถุงมือผ้าก่อนนะคะ สักนิดนึงนะคะ มาชมด้วยกันเลยนะคะ ก็จะค่อยๆเคลื่อนย้ายไปค่ะ ในส่วนที่ ตรงนี้ก็จะมีน้ำเนาะมีน้ำก็จะเคลื่อนย้ายได้ง่ายค่ะ ก็จะค่อยๆเอาไปทีละ กีบนี่กีบง่ายค่ะพี่น้องนี่กีบใหญ่ ถ้ากีบใหญ่ก็จะทำง่าย พอขึ้นเป็นต้นแล้วนะคะส่วนต้นนี้ก็คือเพิ่นหนาแน่นมากก็เอาออกค่ะ ก็เคลื่อนย้ายออกนะคะ ไป ปักดำในส่วนที่ อืดนั่นไง ไปปักดำในส่วนที่เพิ่น เสียหายนะคะ ที่โล่งๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่หนาแน่นมากนะคะ ก็ค่อยๆจะ เคลื่อนย้ายออกค่ะ มาเคลื่อนย้ายออกด้วยกันก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็มีการ ล้างต้นกล้าข้าวออกด้วยนะคะ แล้วก็เอาไป มัดด้วยนะคะนี่ข้างหน้าก็ตรงนี้มีน้ำน้อยๆนี่ ก็สลัดออกเลยค่ะ ก็วางไว้นะคะ ต้นใหญ่ค่ะนี่ต้นใหญ่ตรงนี้ ต้นสูง ต้นสูงได้หัวเข่าเนาะ ประมาณหัวเข่าได้ ความสูงของเพิ่นนะคะ นี่ ก็จะได้สวยงามเลย ก็ จะ สลัดปลายออก จับราก ชันหัวลงนะคะ แล้วก็สลัดสลัดสลัดค่ะ เพื่อว่าให้ต้นที่ขาดนะคะ หลุดร่วงออกไปนะคะ แล้วก็มาจับด้านปลายอีกนะคะทำความสะอาด นี่ค่ะ ก็สลัดสลัดสลัด ส่วนที่มีต้นพืชต้นหญ้านะคะ ก็จะ หลุดร่วงออกไปแล้วนั่นก็จะได้ ต้นกล้าข้าว ที่ สวยสะอาดนั่นเอง สวยงามค่ะ ต้นกล้าเขาต้นงามค่ะพี่น้อง มาช่วยกันขอบพระคุณนะคะ มาดูในการ ทำนาขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ก็สิมาเอายังเดยวนี่ มาเอาต้นกล้านี่เด้มารวมกันเนาะ คือการที่เราทำความสะอาดแล้วนะ นี่ได้มัดบักใหญ่หนึ่งพี่น้องนี่ ได้มัดใหญ่เลย แล้วเราก็จะเอาเชือกนะ เชือกมารัดตรงนี้แหละ ก็จะได้เป็นมัดเลยที่สมบูรณ์นั่นเองนะคะ แหมมาชมการมัด การมัดชาวนาตัวนี้เป็นตอกนะคะ แต่ว่า เป็นต้นกกนั่น ต้นกก ชาวนาบ่ได้เอาไม้ไผ่ที่เป็น จากธรรมชาติ บ้านเฮาอีสานก็ จักตอกไม้ไผ่ค่ะ แต่ชาวนาใช้ต้นไหลต้นกกเนาะ ก็มีแห่งหมาดๆนะคะ ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์ค่ะ ก็เป็นต้นกล้าได้ต้นกล้าที่สวยงามขาวสะอาดนะคะ ก็สามารถที่จะเอาไปปักดำเลย แล้วก็ ดำนาได้สะดวกง่ายนะคะ ก็หยิบใส่อย่างนี้ละนี่ หยิบใส่อย่างนี้เลย แล้วก็นิ้วมือหนึ่งก็กำไว้นี่ กำไว้พอประมาณนะคะนี่ ก็ใช้นิ้วเขี่ยออกมาสองต้น ก็ดึงออกมาแล้วก็ปักลงพื้นดินเลยนะคะ ก็เป็นการสาธิตที่เสร็จเรียบร้อย บ๊ายบายค่ะ